ายต้องมาอกหัก ไม่รู้จะดามอย่างไร เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา ให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่เคราะห์กรรมให้ฉันพบเจอ เพราะคนอย่างฉันมีเคราะห์กรรมไร้วาสนา เขาเลยไม่รัก ไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉัน ต้องตรม ฉัน มัน คน ซื่อ ไม่เคยฝึกปรือ ในเรื่องความรัก เพิ่งเคยได้เจอเพิ่งเคยได้ลองเพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก ไม่รู้จะดามอย่างไร